เกือบไปแล้วนะครับ เกือบไม่รอดแล้วบาร์ซ่า ดีที่ตุนเอาไว้เยอะ เลกสองเนี่ยเนี่ยโอ้โหโดนเสือเหลืองเปิดบ้านใส่ยับยับเลยครับ โดยคู่นี้ก็เป็นการเจอกันในยูฟ่ารอบ แปด ทีมนะครับ เลกแรกเล่นในบ้านบาร์ซ่าก่อนบาร์ซ่าเปิดบ้านชนะดอร์ทมุนด์ สี่ศูนย์ นะครับ ตุนไว้ สี่ เม็ด หลังจากนั้นเลกสองเล่นกันที่บ้านดอร์ทมุนด์ฝั่งเสือเหลืองไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้วครับ เลกสองนี้ต้องบุกเต็มกำลังนะครับ และมันจะดีมากๆเลยถ้าเกิดได้ประตูเร็ว และเหมือนกับว่าทุกอย่างจะเข้าทางดอร์ทมุนด์นะครับเพราะเริ่มเกมมาได้ไม่นาน ฝั่งดอร์ทมุนด์ก็ได้จุดโทษจากการที่โกของบาร์ซ่าเนี่ยเชสนี่เนี่ยไปสอยเขาล่วงเนาะ คือตั้งใจจะออกมาตะปบบอลแหละแต่โดนเขี่ยบอลออกไปก่อนไงก็เลยโดนคนแทนนะครับก็เสียจุดโทษไปแล้วก็เป็นเกเรซี่ที่สังหารเข้าไปไม่พลาดครับยิงจุดโทษแบบปาเนก้าด้วยนะเออไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้วนะครับจัดไปเลยนะครับด้วยเหตุนั้นจึงทำให้ดอร์ทมุนด์ผ่านมาเพียงแค่ สิบเอ็ด นาทีก็ได้ประตูตีไข่แตกมาเป็น หนึ่งต่อสี่ แล้วล่ะครับและครึ่งแรกก็จบลงด้วยสกอร์ดังกล่าวนะครับยังยิงเพิ่มไม่ได้แต่ดอร์ทมุนด์เหนือกว่าชัดเจนครับและหลังจากนั้นในช่วงครึ่งหลังใช้เวลาไม่นานครับนาทีที่ สี่สิบเก้า ดอร์ทมุนด์ก็นำห่างเป็น สองศูนย์ นะครับเป็นลูกเตะมุมเนาะเปิดมาปุ๊บโดนโหม่งย้อนกลับมาและเป็นเกเรซี่คนเก่าเจ้าเดิมนะครับโหม่งเข้าไปแต่ถ้าว่าหลังจากนั้นไม่นานครับบาร์ซ่าก็ตามมาเป็น หนึ่งต่อสอง นะครับซึ่งเป็นประตูสำคัญมากๆเลยนะเป็นเฟมิโลเปสที่เปิดเข้าไปแล้วกองหลังดอร์ทมุนด์สกัดเข้าประตูตัวเองไปนะครับที่ผมบอกว่าประตูนี้สำคัญเพราะว่าหลังจากนั้นบาร์ซ่าเสียอีกหนึ่งลูกครับเป็น สามหนึ่ง นะครับเป็นพี่อาราโคนะครับสกัดบอลออกมาแล้วไปเข้าทางกิเรซี่นะครับก็สกัดเหมือนแอสซิสต์ให้เขาอ่ะกิเรซี่ได้บอลแบบนี้ก็สังหารเข้าไปไม่พลาดนะอ่ะทำให้บาร์ซ่าตามหลังอยู่หนึ่งต่อสามสกอร์รวมเนี่ยสามต่อห้าเออซึ่งที่ผมบอกว่าประตูก่อนหน้านี้ของบาร์ซ่าสำคัญเพราะว่ามันทำให้ช่องว่างยังห่างสองลูกนะครับถ้าเกิดไม่ได้ลูกนั้นเนี่ยโหตอนนี้ช่องว่างห่างแค่ลูกเดียวนะโหบาร์ซ่าโลกแน่นอนครับและมีสิทธิ์แบบเสียอีกยังดีหน่อยที่มันห่างสองลูกยังหายใจหายคอได้เนาะและหลังจากนั้นก็จบลงด้วยสกอร์ดังกล่าวนะครับบาร์ซ่ายื้อเอาไว้จนรอดมาได้หวุดหวิดแล้วก็ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศหรือว่ารอบสี่ทีมนั่นเองผ่านเข้าไปเจอผู้ชนะระหว่างบาเยิร์นมิวนิกกับอินเตอร์มิลานนะครับใครจะได้มาเจอกับบาร์ซ่าก็อีกไม่นานเดี๋ยวรู้กันนะครับคืนนี้นะครับจะเตะส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับเป็นเปเชที่ผ่านแอสตันวิลล่ามาได้ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่กินบุญเก่าเหมือนกันนะครับเกือบไปแล้วเปเชเฉือนชนะมาได้ด้วยสกอร์รวม ห้าต่อสี่ ครับลูกเดียวเองคือถ้าเกิดแอสตันวิลล่ายิงได้อีกหนึ่งลูกนะโหยาวนี่แหละครับคืออิทธิฤทธิ์ความเป็นเจ้าบ้านเนาะดอร์ทมุนด์แอสตันวิลล่าก็ยิงกระจายเลยทั้งที่เลกแรกเนี่ยทำอะไรเขาแทบไม่ได้เลยเนาะพอมาเล่นในบ้านตัวเองเก่งซะงั้นนี่เลยครับบ้านใครบ้านมันเนาะแล้วคู่อาร์เซนอลก็อยากรู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไงเลกสองนี้ต้องไปเล่นบ้านของมาดริดนะครับโอ้โหปิดประทุนปิดหลังคาสิ <laughs> ไม่รู้ว่าสามเม็ดที่อาร์เซนอลตุนไว้เนี่ยจะพอหรือเปล่าเนาะเห็นบาร์ซ่าไหมสี่เม็ดเกือบไม่พอนะก็รอดูครับว่าจะเป็นยังไงเนาะส่วนบาร์ซ่านะครับอ่ามาพูดกันต่อเกมนี้โอ้โหเล่นเหมือนเป็นคนละทีมเลยอะคือไม่ได้เลยนะครับความมุ่งมั่นตั้งใจเนี่ยไม่ได้เลยเกมนี้เหมือนมาเน้นประคองเฉยๆนะครับเป็นไงล่ะเจอทีมที่แบบหลังชนฝาอย่างดอร์ทมุนด์ซึ่งรู้ว่าพลิกยากอยู่แล้วนะครับแต่ก็ไม่มีอะไรจะเสียเนาะก็จัดเลยและสุดท้ายชนะได้ด้วยเลขสองอ่ะแต่สกอร์รวมไม่เพียงพอเนาะ แต่ถือว่าทำได้ดีมากๆต้องชมจริงๆนะ ซึ่งส่วนหนึ่งที่มีผลก็คือบาร์ซ่าเกมนี้ก็พักเปดรีเนาะใช้เป็นกาบี้แทนแล้วก็อีกคนก็คือเฟมิโลเปสนะครับซึ่งสองคนนี้ก็ <laughs> ไม่ไหวครับสุดท้ายในช่วงครึ่งหลังก็เปลี่ยนเอาเปดรีลงมานะครับถามว่าดีขึ้นไหมก็ก็ดีขึ้นแหละแต่สุดท้ายโมเมนตัมมันอยู่ฝั่งดอร์ทมุนด์ไงดอร์ทมุนด์เขามาแล้วอ่ะก็ต้านไม่ค่อยไหวส่วนแนวรับก็อย่างที่เห็นแหละครับอาราโคเนาะโดนหนักสุดแหละครับไปแอสซิสต์ให้เขาด้วยโอ้ไม่ไหวจริงๆนะครับแล้วก็มีคุนเด้ด้วยเนาะเจอลูกกลางอากาศแล้วก็เกมสวนกลับของดอร์ทมุนด์ก็มีปัญหาอย่างเห็นได้ชัดนะครับส่วนหน้าก็มีโอกาสยิงน้อยมากนะครับฝั่งดอร์ทมุนด์ยิงไปทั้งหมดสิบแปดครั้งตรงกรอบสิบเอ็ดส่วนฝั่งบาร์ซ่าเนี่ยโอกาสยิงทั้งหมดเจ็ดครั้งตรงกรอบสองครั้งครับอืมต่างกันไหมล่ะอ่ะซึ่งเป็นแบบนี้ก็น่าจะได้บทเรียนเนาะรอบถัดไปก็จะได้ระมัดระวังเอาไว้เนาะถึงแม้ว่าเลขแรกเราจะมีสกอร์ตุนเอาไว้มากมายขนาดไหนก็ตามครับเลขสองเราก็จะประมาทไม่ได้เด็ดขาดครับซึ่งในรอบรองก็รอดูครับว่าจะเจอบาเยิร์นหรืออินเตอร์นะครับถ้าเทียบเทียบกันดูเนี่ยอาจจะเป็นของแข็งมากกว่าเสือเหลืองด้วยซ้ำนะครับบาร์ซ่าอาจจะรอดไหมเนี่ยแล้วทุกคนครับคิดเห็นยังไงกับเกมนี้ที่บาร์ซ่ารอดมาได้ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเจอกัน